ครับสวัสดีครับ
หวัดดีเจ้า
ครับผม
เขื่อนหนองนกนั่นน่ะเจ้าเจ้า
ฮะ
เจ้าเวียงสาตึงบ่ฮื้อสร้างเด็ดขาดมาสร้างแล้วก็เป็นเรื่องอ่ะเจ้า
นี่จากเวียงสา
เจ้าเวียงสาเจ้าเขื่อนหนองนกขอแจ้งให้ตั้งการตั้งจังหวัดเจ้า
ครับผม
ว่าเขื่อนหนองนกบ่ฮื้อสร้างเด็ดขาดเจ้า
อ่ะอันอันนี้เป็นความคิดของ
เจ้าเวียงสาเจ้า
คนเวียงสาเนาะครับ ขอบคุณครับ
เจ้า เจ้าหวัดดีเจ้า
อันนี้เป็นหนองนก เอาหนองนกก็หนองนก เอาใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆก่อยๆอู้ก่อยๆจ้ากัน โอ้จะได้ตัดไปละครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่น้องต่อกันเนี่ยแหละครับ พอน้ำมันท่วมแล้วมันจะเป็นจะเนี่ย ถ้าน้ำมันท่วมแล้วก็คือปัญหามันเกิดไปทุกตี มันเป็นผลกระทบไปหมดนะครับ ต้องใจเย็นๆนะพี่น้องเนอะนะครับ ครับสวัสดีครับ
อ่าคุณพยับผมว่าเอาระเบิดไปขว้างมันแหลวนี่บ่ดีกันเกียนนี่ผมก็มีปวดหัวเหมือนกันนะถ้าอู้ถึงเกียนนี่นะ
ครับ
มันอย่างบ่ล่ำเรียกเราจะสร้างผมก็แต่แปลงกันนะเดี๋ยวนี้ก็ท่วมซ้ำซากอยู่เนี่ยสามสี่ห้าเตียนแล้วเนาะ
ครับ
จะได้จะได้ขอฝากหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับ
ครับผม บ้าไข่ห้าวไปหน่อยนะครับ ใจเย็นๆนะครับเนอะนะครับก่อยๆว่ากัน เดี๋ยวเขาเอาเรื่องนี้เข้าเป็นวาระของในส่วนของจังหวัดนะครับ ท่านผู้ว่ากำลังติดตามเรื่องนี้กำลังจะหาแนวทางหาจ่องทางในการที่จะร่วมกับในผู้นำของจังหวัดน่านเขาหลายๆฝ่ายนะครับ ได้หารือได้หาวิธีการในการแก้ปัญหาหาผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแล้วก็หาวิธีแก้นะครับ ในอนาคตตั้งหน้านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ท่านครับสวัสดีครับ
ผมอู้เลี้ยงเทียนนี่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้น้ำนี่มันเออน้องขนาดนั้นแห้งกัดจ้าสร้างความลำบากคือบ้านไกลน้ำ
ฮะ
เป็นตุกขนาดนักเลยนี่นะ
ครับ
ผมว่าทานเดียวลื้อขว้างเลยครับ
ลื้อนะครับ
ผมลงความเห็นว่าลื้อขว้างหรือว่าทุกขว้างเลย
ครับผม
สปริงเวย์เบานะครับ
ฮะ
สปริงเวย์ก็อยู่เดิมๆทุกขว้างอย่างเดียวเพราะสร้างเกียนขวางทางน้ำผ่าน
อันนี้คือฮะ อันนี้คือความคิดเห็น
บ่ฮู้จะสร้างไว้อย่างครับเกียนนี่อุตรดิตถ์ก็มีแล้ว
ครับ ฮะ
เวลาจะสร้างอย่างไรต้องถามเจ้าว่าก่อนครับนี่บ่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้านะบ่ต้องมาจ้างยาละหนึ่งนั่นนะใหม่ๆก็มามาบ่เท่าแต่เมื่อเมินไปวันบอกใครท่านะครับ
ครับ
พอน้ำท่วมน้ำร้องเหมือนบางบ้านนี่นะครับยังแก่อยู่เลยตัวนี้จะไปไหนก็ไปบ่ได้ตำแถวยิ้มน้ำนั่นนะผมขอเสนอว่าทุกฝ่ายอย่างเดียว
<laughs> ลื้อขว้าง
คนแดที่ฟังรายการที่นี่เมืองน่านสทน่านฟังอย่างผมอู้แบบนี้ขอเจอกันออกมารณรงค์บอกว่าทุกฝ่ายอย่างเดียวนะครับบ่ต้องเอาไว้แล้วบ่มีประโยชน์อันท่านพวัตครับ
อ่ะ ครับผม
เวลาแข่งเฮียเนี่ยผมมีน้ำแข่งครับ แข่งเงี้ยนะครับบ่มีน้ำแข็งน้ำแห้งหมดอ่ะ
ครับ แม่น
อันถ้าเขียนนี่มันจะต้องมีน้ำหน้าแล้งก็ต้องมีน้ำตลอด
อืมๆ บังน้ำไว้ขึ้นมาอี้นะ
น้ำไว้ครับหน้าแห้งกันหน้าหน้าแล้งกับน้ำแห้งหน้ากลางภาษากับน้ำเออ
อืมเอา น้ำ น้ำท่วม อืม
มันบ่มีประโยชน์
ครับ ขอบ
สักอย่างเลยครับสำหรับคนที่อยู่หน้าเขียนแถวนี้มานะเดี๋ยวนี้ทุกข์ทรมานขนาดนักเลยน้ำท่วมหลายรอบผมจะกี่รอบกี่รอบแล้วครับ
ขอบคุณ ครับขอบ ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ นี่ นี่คือครับ อันนี้คือความคิดเห็นนะครับ ต้องบอกว่านี่คือความคิดเห็นของพี่น้องชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ส่วนหนึ่งเนี่ยเปิ้นบอกว่ามันมาจากตรงเนี้ย แต่ว่ามันจะเป็นจะไดเนี่ยเป็นแหมเรื่องที่ตั้งผู้หลักผู้ใหญ่ต้องช่วยกันคิดกับ กับความคิดเห็นของพี่น้องชาวบ้านเปิ้นตัวนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมหันด้วยอย่างยิ่งครับที่ความคิดตะกี้ครับที่ว่าเขื่อนเขื่อนคอวังนะครับเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเดือดร้อนขนาดนักเลยครับหลายปีมาละหลังจากสร้างเขื่อนมานี่รู้สึกว่ามันน้ำเออตลอดเลย
ฮะ ครับ
ข้างๆลำน้ำน่านน่ะมันเป็นเป็นเป็นไหลไหลที่มันเกิดน้ำมันไปบ่ได้ครับมันก็เลยทำให้น้ำไหลจ้าครับ
ค่ะ
ผมหันความความคิดตะกี้ผมหันจริงๆครับทุกขว้างเลยครับทุกขว้างติ๊กๆครับผมไปยินนะครับ
ครับ ครับขอบ ขอบคุณครับ อืม เอ้า นะครับ อันนี้ก็แต่แต่ถ้าหน้าแล้งนี่เปิ้นจะบึงน้ำไว้ เอาไว้ให้พี่น้องเกษตรกรได้เอาไปทำไร่ทำสวนปลูกผักปลูกไม้ อันนี้วนฮอดหน้าแข่งเหียเมษาย่างข้ามยังได้อยู่นะครับ เอ้า ครับสวัสดีครับ
หรือเจ้า
ครับผม
เขาเจ้าคิดว่าที่ว่าเรื่องเขื่อนนั่นดีที่สุดอะมันกว้างนี่นะ
เออ นึก
ว่าอำเภอเวียงสาก็เดือดร้อนเหมือนกันเจ้า
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยอำเภอเวียงสาจะบ่ท่วมมันน่ะเจ้า
ครับ
คนจะท่วมน่ะคนยากคนจนเจ้าเฮาเนี่ยหากินอะหยัง
ฮะ
คิดที่เนาะ
ตอน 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 ตอน
ท่วมท่วมหลายวันน่ะเจ้า
ตอนนี้อันปีเอ้ยอยู่บ้านไหนครับ สามารถอยู่แถวแถวไหน อำเภอเวียงสาก็อ๋อ
อำเภอสาเจ้า
อยู่อำเภอเวียงสานะครับ
เจ้า
ครับผม ฮะ
น่ะมันท่วมท่วมหลายวันเนาะ
โอ้ มัน มัน
เจ้าคิดว่าที่เนาะ
ครับ มัน บัด บัด
แต่สุดท้ายแต่เจ้านายคิดเนาะ
ครับผม ช่วยกันกึดจี้อะดีแล้วครับ
ที่เนาะเจ้าขอบคุณนะเจ้า
ครับ ครับ ช่วยกันกึดครับ
เจ้า
โอ้เจ้า เรามีหลานอยู่หันตัวนะ แม่อุ้ย ฮะ ครับผมสักสองสามสาย อ่า เอา เอาวิทยุห่างๆหน่อยครับเนาะ มันเสียงมัน ครับ สวัสดีครับ
ครับผม แหมน้อยเนาะ
ครับท่าน ครับ
ตอนเนี้ยผมใคร่ได้ยินเสียงของผู้ที่ดูแลเขื่อนนะครับ
อ่า เปิ้น
น้ำท่วมสามสี่เตื้อบ่ได้ยินกำเตื้อ
เปิ้นจะออกมาฮื้อความคิดเห็นจะได้พ่องอีมันก็
นะครับ เออนั่นนะครับ
ครับ
ขอให้ท่านออกมาให้ความคิดเห็นกับเจ้าบ้านได้ยินเถอะบ่ใช่ว่าให้ความคิดเห็นในที่ประชุมพุ่น
ครับ
กินภาษีเจ้าบ้านถึงวันนี้เนี่ยยากการหน่อยกะ
อ่ะเดี๋ยวจะอันฮื้อปุ้ยเจิญมาออกรายการสักวันเนาะ
นะครับขอถ้าว่าเปิดได้ยินอยู่เข้าใจมาเถอะ
ครับ มาออกรายการสักวัน
นะครับ
เดี๋ยวฮื้อปุ้ยเปิ้นไปเจิญเนาะ ดีก่อ
บ่ต้องเจิญมันนะมันต้องหูมันมีจิตสำนึกตัวเก่าห้อง
อืม อ่ะ
บ่ต้องไปเจิญมัน
ครับ อ่ะ ขอบ
ถ้าที่นี่นะฟังที่นะครับโทรเข้ามาเถอะครับพ่อแม่พี่น้องมันยังโทรได้
ครับ
นะครับบดีให้พ่อแม่พี่น้องเมืองน่านนะรวมตัวกันเดินขบวนนะครับไล่ต้านถ้าพ่อแม่พี่น้องเมืองน่านเนี่ยเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องครับละเขาหักกันนะครับ
ครับ
ต้านก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยเหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ไพวัฒน์ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนของคนที่ได้รับผลกระทบ บ่ว่ามันจะกระทบโดยตรง กระทบโดยอ้อม แต่ก็นี่คือความ เอ่อ ความคิดเห็นหนึ่งที่แสดงออกมาทางสื่อเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ ก็ขอให้อยู่บนกรอบของความคิดเห็นที่ เอ่อ ถูกต้องนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าปีภาวาส
ครับผม
ค่ะพี่จ้าจะแจ้งว่าไฟแอนสะพานหน้าโรงพยาบาลน่ะพี่
ครับ ไฟฟ้า
มันมืดหมดเลยตั้งแต่น้ำท่วมครั้งที่แล้วนะครั้งหนึ่งครั้งแรกเลยนะพี่
ครับ
แล้วเมื่อคืนมันก็มืดหมดเลยเนาะโทรแจ้งที่แรกก็โทรบอกพี่ปุ้ยว่าเพิ่งมายื้อจิมว่ามันว่าเป็นรับผิดชอบของใครเนี่ยพี่เมื่อคืนมันอันตรายเนาะตรงนั้นเนี่ย
หน้า หน้า หน้าโรงพยาบาลน่านล่ะ
แม่นพี่สะพานหน้าโรงพยาบาลนั่นน่ะมันมืดหมดตอนคืนน่ะยังน่ากลัวน่ะ
โอ้ ครับผม
มันตั้งแต่เดือนกว่ามาแล้วน่ะพี่
ครับ เอ้า ไฟไฟฟ้าน่านครับ
จ้า
ท่านเปิดคืนครับ ฟังรายการอยู่ก่อ
จ้าฝาก จ้าฝากว่ามันตรงไหนคะพี่ชอบพี่นะฝากไปดูหน่อยมันอันตรายเนาะพี่น้องแล้วมันซ้ำฝนตกตัวนี้เนี่ยเจ้า
ครับ บริเวณหน้าโรงพยาบาลรวมไปจนถึงสะพานเลยกะ
จ้าหน้าโรงพยาบาลหน้าค่ายมาจนถึงแค่น่ะถึงฟังฟังฟังมุผารามเพ่นะพี่ฟังค่ะจ้านั่นน่ะ
ครับผม อ้าว
สุดสุดสุดสะพานท่านเลยนะ
ครับ
โอเคจ้าแจ้งสีฝากสีไว้เนาะเจ้าสวัสดีเจ้า
ขอบคุณครับขอบ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ เอ้า ท่าน อ่า ผู้ ท่านผู้จัดการไฟฟ้าสาขาน่านนะครับ หลายคนเนาะ กุ้งเหย กุ้งวัชราหมู่นั่นที่เป็นเจ้าหน้าที่หมู่นั่นไปสะกิดท่านหัวหน้าเปิ้นนั่นนะว่าเมื่อคืนมาขับรถไปพอหน่อยหนึ่งนะครับ ที่เปิ้น อ่า แจ้งเข้ามาเนี่ย มันมีเหตุผลอย่างมันเพราะอย่างมันถึงได้ดับนะครับ ไปติดตามหน่อย ครับ สวัสดีครับ
ผมว่ากันนะครับ
ครับ
ผมว่าเอาเงินที่มาสร้างผมว่าเอาไปพัฒนาต้นน้ำ
ครับผม
สร้างเขียนวันเนี่ยผมมีประโยชน์เอาไปพัฒนาต้นน้ำผู้ปีที่ผ่านก่อนนั้นที่ผ่านมาเราที่เขียนน้ำไหลสบายมาก
อ่า
ผมว่าเอาตัวเนี้ยรัฐนักที่จะไปพัฒนาต้นน้ำว่าครับ
ครับ ไปดูแลเรื่องป่าเรื่องเขาปุ่นกะ
เหลือยังพูดครับ
ครับ
พัฒนาดีกว่าว่าเรื่องสานี่ถ้าว่ามีโครงการหรือว่ามีอย่างตั้งไว้ให้ผมว่าเดือดร้อนนะครับ
ครับผม
ผมคนนี้กับไปเป็นหลายๆนะครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแห่งความคิดเห็นหนึ่งส่วนมากนี่จะมาจากนี่ครับผลได้รับผลกระทบก็คือแถวอำเภอเมือง รวมไปจนถึงอำเภอเวียงสาแถบนี้แหละครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับคุณธวัชครับผมขออนุญาตอู้สั้นๆแล้วจะหมด
ครับผมอาจารย์ครับ
ว่า คงจะสร้างกระบวนการกึดมีส่วนร่วมนักที่สุดจะบุกบวบุกจะได้ก็ว่ากันให้มันนักอู้กันหลายๆเนาะนี่ประเด็นที่หนึ่ง
นี่ ครับ
ประเด็นที่สองเห็นไปทางนั้นก็คันท่านอุตกี้นี่ว่าเขาคงจะต้องไปสร้างฝายเล็กฝายน้อยต่ำดอยต่ำเขาเบรกกันขี้ดอยที่มันไหลขี้โป้งขี้เปื้อขี้ถล่มทลายมานะ
ครับ
บ่ให้มันลงน้ำนานบ่ให้มันลงอ่างน้ำมันจะบ่ตื้นเขินแล้วมันจะเป็นตัวเบรกกั้นน้ำไว้ต่ำดอยให้ต้นไม้ชุ่มช่ำแล้วก็ต้นไม้จะเกิดขึ้นตัวเอง
ฮะ
ครับผมคงจะอู้ตัวอีกก่อนเวลาจะหมดเนาะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ประดิษฐ์เพชรแสงอนันต์นะครับ อ่า คือสายตะกี้เปิ่นบอกว่าเอาเงินจำนวนนั้นนะไปดูแลเรื่องของต้นน้ำ ไปดูแลเรื่องป่าไปนะครับ ก็ดีครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันหาทางออกร่วมกันนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับเออเรื่องเขื่อนนี่นะเหมือนอาจารย์ประดิษฐ์ว่าครับผมว่าเอาไปสร้างน้ำห้วยน้ำห้องอาตีมันจะลงมาสู่แม่น้ำ
ครับผม ครับ
ไอ้เขื่อนเขื่อนน้ำน่านเนี่ยเขื่อนตีบ้านบ้านเขาวังเนี่ยผมหู้ห้องบ่หู้หลายเนี่ยแต่ผมขอว่าน้อยหนึ่งว่าที่แรกเปิ้นบ่จะจะสร้างตัดนี่บ่มีครับแต่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่ที่เปิ้นที่เปิ้นเส้นใหญ่อ่ะเปิ้นดึงมาสร้างตัดนี่เปิ้นจะสร้างตั้งเหนือพุ่นมันกระทบกับอันตีของเปิ้น
ครับ อ๋อ
นะครับเต่าตีหู้มาเต่าตีหู้ห้องบ่หู้หลายเนี่ยแต่ว่าข่าวลือนี่จะจะจริงจะเท็จจะได้ก็ขอขอให้คนติช่วยกันเนี่ยเออสอบตรวจสอบหน่อยนะครับเรื่องเรื่องเนี่ยมัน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 บ่มีประโยชน์เหมือนว่านะครับมีคนเจ็บคนอะอย่างย้อนพร้อม
ครับผม ครับผม
บ่บ่บ่ดีครับบ่ดีบ่ดีบ่ดีครับเขื่อนตอนเนี้ย
ขอ ครับ
ผมผมหู้มาที่มาหู้มาที่เอะว่าเปิ้นบ่จะสร้างตัดนี่บ่มีเปิ้นจะสร้างตั้งเหนือพุ่น
ครับ ครับ
แต่ว่ามี
บ่หันตัวอีเด้อนะ
ครับบ่หันตัวบ่หันตัว
ครับขอบคุณครับ
ครับเปิ้นว่าตุ๊บนะตุ๊บก็ตุ๊บนะครับ
<laughs> ตุ๊บกับตุ๊บ
หรือเอาไปสร้างอย่างอาจารย์ประดิษฐ์ว่าดีกว่ามีประโยชน์กว่านักครับ
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ คงจะเป็นสายสุดท้ายละ เพราะว่าผมหมดเวลาของตั้งสถานีแล้วตัวนะครับ ขอบคุณทุกทุกเสียงทุกสายนะครับ ตีได้ฮือข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นในในวันนี้ทุกท่านตัวนะครับ ก็ป้ากันวันพุธวันนี้ผมก็นึกว่าจะได้ฟังเสียงปุ้ยนะครับ ออกไปตั้งนอก เรื่องของฟุตบอลนะครับ พี่น้องแฟนรายการฟุตบอลทุกท่านแจ้งให้ท่านทราบนะครับ อาจารย์สมพงษ์พิมพ์มาศท่านได้โทรมาแจ้งว่าขอเลื่อนไปก่อน ยังบ่มีกำหนดในเรื่องของการจัดการแข่งขันเตือนนะครับสำหรับน่าน เอฟ ซี ที่จะป้ากับพะเยาในคำแมลงวันนี้นี่ขอเลื่อนไปก่อน นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ กิจกรรมต่างๆ แต่เจ้าเนี่ยอาจารย์แม่มก็คงได้อู้ได้เอ่ยไปหลายส่วนในส่วนของจังหวัดน่านนะครับป้ากันวันพุธครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ในส่วนของเออลืมไปนะครับส่วนของกยศเนอะพี่น้องท่านที่จะเข้าไปประนีประนอมเรื่องของเงินกยศวันนี้วันติดแห่งวันหนึ่งนะครับวัน ที่เสาร์เจ็ดเสาร์แปดนี่ท่านไป ที่ศาลอำเภอปัวนะครับวันที่เสาร์เจ็ดเสาร์ที่เสาร์เจ็ดเสาร์วันที่ที่เสาร์แปดนี่อำเภอปัวนะครับไล่ตั้งแต่อำเภอตาวังผาไปจนถึงป้นอ่ะบ่อเกลือนะครับท่านที่ได้รับหนังสือนี่นัดเสาร์เจ็ดเสาร์แปดศาลอำเภอปัววันนี้นี่ ที่อยู่อำเภอ ศาลของจังหวัดน่านนะครับก็ขอให้ท่านได้เตรียมเอกสารหลักฐานและไปป้ากันนะครับทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ